วันนี้นักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มาร่วมเล่นละครสนุกๆ กับน้องๆที่โรงเรียนสอนคนตาบอด กรุงเทพ
แล้วน้องมองไม่เห็นน้องจะดูรู้เรื่องเหรอคะ
รู้เรื่องค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะใส่
เราสื่อสารผ่านทางเสียงค่ะ
เดี๋ยวหนูจะใส่แบบท่าทางแล้วก็ทุกอย่างแบบพื้นหนักๆทุกอย่างเลยค่ะอาจารย์ เพื่อให้น้องแบบได้ยิน
เล่นเป็นช้างครับ สวัสดีครับ ชื่อแบมครับ เล่นเป็นแอนนา
สวัสดีครับ พี่ชื่อหมีนะเล่นเป็นหมีครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อน้องนะเล่นเป็นหมาป่าครับ
เพื่อที่จะกำจัดเด็กน้อยแอนนาออกจากป่า
นี่เจ้าหมี ตอนนี้เจ้าได้สังเกตเห็นนางแอนนาบ้างไหม แอนนาเหรอ
การทำละครครั้งนี้ เริ่มจากคิดบทละคร เหมือนละครที่เล่นให้เด็กทั่วไป จากนั้นจึงทำเสียงเพลงและเสียงประกอบต่างๆ แล้วก็มาทำเสียงบรรยายภาพ คือแนะนำตัวละคร บุคลิกตัวละคร และบรรยายภาพการกระทำตัวละคร
โคกับยักษ์แก้ตกลงที่จะช่วยกันหยุดยักษ์สาที่พยายามพังป่า ก็ได้เกิดการต่อสู้เกิดขึ้น และนั่นก็ทำให้ป่ายิ่งพังพินาศไปมากกว่าเดิม
พี่เล่นรู้เรื่องไหม
ทั้งนี้ตัวละครที่มาเล่นยังเป็นละครแบบที่ผู้ชมมีส่วนร่วม เด็กได้จับตัวละครและมีบทบาทในการเล่นละครไปด้วย
สนุกไหม ชอบไหมชอบไหม ชอบ เมื่อกี้เราเข้าป่า
นอกจากความสนุกสนานแล้ว ยังแทรกคุณธรรมลงไปในละครด้วย ทั้งเรื่องความสามัคคี การแบ่งปัน และการให้อภัย
เอองั้นนี่มาช่วยข้าเถอะ ข้าช่วยแกเจ็บซะเหลือเกิน
พี่ๆตั้งใจเล่นกันมากค่ะ คือตอนแรกก็คิดว่าจะทำออกมาได้ไม่ดี แต่เอาเข้าจริงก็คือทุกคนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี แล้วก็เพื่อนๆช่วยกันทำออกมาได้ดีเล่นกับน้องสนุกกับน้อง แล้วน้องก็ เหมือน ก็ปฏิสัมพันธ์กับเราดี สนุกกับเราหัวเราะกับเรา แล้วก็ เห็นความสำคัญของ ของชีวิตของเรามากขึ้น ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆค่ะ ก็อยากให้ ช่วยกันประชาสัมพันธ์เยอะๆ แล้วก็ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าก็อยากให้เพื่อนๆพากันไปแสดงละครให้น้องๆดูเยอะกว่านี้ค่ะ